ก่อนจะสร้างสมองเศรษฐีต้องทำสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนะคะ ก่อนนอนนะคะ ในวันที่เราจะเริ่มเข้าสู่โปรแกรม 21 วันนะคะ สร้างสมองเศรษฐีไปด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นหลังจากที่เมื่อเช้าลงคลิปไปนะคะ ที่กำลังจะทำโปรแกรม 21 วันให้นะคะสำหรับการโปรแกรมจิตให้เราเป็นสมองเศรษฐีเนาะหรือว่าโปรแกรมจิตดึงดูดด้านการเงินนะคะ นั่นมันเป็นสิ่งที่ครูทำนะคะ อาจจะไม่ใช่วิธีที่แบบเป๊ะตามหนังสือ หรือว่าเป๊ะตามที่คนสำเร็จเขาบอกไว้ แต่มันเป็นวิธีของครูที่ครูทำแล้วครูได้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเนื้อหาโดยรวมแล้วมันก็มาเหมือนกัน แต่เพียงแต่วิธีการของคนเรา มันอาจจะแตกต่างกันไปนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่โปรแกรม 21 วันในเริ่มวันพรุ่งนี้เช้าเป็น day ที่ 1 นะคะ คืนนี้นะคะ คืนแรกเราต้องเริ่มก่อนค่ะ เรานั่นคือสิ่งที่เราต้องตัดสินใจก่อน ว่าวันนี้เราจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงหรือไม่ เพราะตลอด 21 วันที่เราจะโปรแกรมจิตไปด้วยกันนี้นะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ทั้งหมดเลย เราจะต้องคลีนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรามาก่อนหน้านี้ ต้องทิ้งความคิดต่างๆ เดิมๆ เปลี่ยนเส้นทางความคิดใหม่ วิธีการใหม่ ๆ ในชีวิต เราอาจจะต้องเจอกับเหตุการณ์สถานการณ์ในชีวิตนะคะ แต่เราจะมีวิธีการที่เราจะโปรแกรมให้มันไปต่อได้เสมออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอคนในสังคมและอยู่ในสังคมนี้ คืนนี้นะคะ ก่อนที่จะขึ้นพรุ่งนี้เช้า เราต้องเริ่มคลีนจิตก่อนค่ะ วันนี้เราต้องเคลียร์ความคิดเดิมๆเราก่อน เคลียร์แล้วกลับมาขอโทษตัวเราก่อนค่ะ กลับมาเคลียร์ก่อนว่า clean big cleaning ความคิดของตัวเองครั้งใหญ่เลยคืนนี้ก่อนนอนคุณแนะนำให้คุณ list สิ่งที่คุณอยากทำในชีวิตตั้งเป้าใน 21 วันนี้ ว่าคุณอยากได้อะไร หรืออยากเปลี่ยนไปเช่นไร อันดับแรกเลยคือ Dream Board หรือว่าเป้าหมายในแค่ 21 วันนี้เท่านั้น เอาแค่ 21 วันที่เราจะฝึกไปด้วยกันนะคะ ว่าเป้าหมาย 21 วันนี้เราอยากได้อะไร อยากให้ตัวเองเปลี่ยนไปในทางที่ไหน อยากให้บางคนอาจจะตั้งเป้าลดความอ้วน บางคนอาจจะตั้งเป้าเสกสร้างเงิน บางคนอาจจะตั้งเป้าเปลี่ยนนิสัยสันดานใหม่ บางคนอาจจะตั้งเป้าด้วยการที่อยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆกับใครสักคน หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบนี้ค่ะ เราจะตั้งเป้าด้วยอะไรก็ตามแต่ให้เราเขียนเป้าหมายใน 21 วันนี้ของเราลงไปในสมุดของเราหาสมุดกับปากกามาก่อนหนึ่งแท่ง แล้วก็สมุดสวยๆสักเล่มหนึ่งนะคะ หรือสมุดอะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แต่คุณแนะนำให้เป็นสมุดสวยๆ เพราะว่ามันจะทำให้จิตใต้สำนึกเราจำและมีความสุขนะคะ เขียนเป้าหมายที่เราจะทำใน 21 วันลงไปค่ะ พร้อมกับความสุขและตัดสินใจซะว่าเราจะเริ่มโปรแกรมไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 11 เดือน 9 ปี 2565 พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ 12 เดือน 9 จะเป็นวันที่ 1 ของการเริ่มต้น 21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งไปด้วยกัน แล้วพรุ่งนี้เจอกันว่าคลิปที่ 1 ตอนเช้าครูจะมาบอกเรื่องอะไรติดตามไว้ช่องนี้นะคะ